สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ เพื่อเป็นการกระชับหน้าท้องหลังจากที่เราคลอดน้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อคุณแม่พร้อมแล้วเรามาฝึกกันเลยค่ะ เริ่มจากให้คุณแม่นะคะลงไปนอนในท่านอนหงายค่ะ ตั้งเข่าสองข้างขึ้นนะคะ ให้เข่าทั้งสองข้างขนานกับสะโพกค่ะ อาจจะวางมือไว้ด้านข้างก็ได้ค่ะ เริ่มแรกเราจะเริ่มจากการขยับสะโพกนะคะ ด้วยการเหมือนม้วนก้นขึ้นค่ะ แล้วให้รู้สึกว่าหลังแนบกับพื้น หายใจออกนะคะ สูบสะดือลงไป แล้วหายใจเข้าคลายออกสบายค่ะ ให้หลังมีโค้งนิดหนึ่ง หายใจออกค่ะ ม้วนก้นขึ้นมาหลังแนบกับพื้นสูบสะดือลงไป หายใจเข้าคลายออกค่ะ แล้วทำซ้ำนะคะ อาจจะสัก 5-7 รอบ หายใจออกม้วนก้น หายใจเข้าคลายออก หายใจออกม้วนก้นให้หลังแนบค่ะ และหายใจออกคลาย ไปในท่าต่อไปนะคะ ให้คุณแม่ค่อยๆเหมือนม้วนก้นค่ะ เพื่อให้หลังแนบ แล้วค่อยๆยกสะโพกขึ้นจากก้นหลังและอกขึ้นไปด้านบนค่ะ อาจจะสามารถใช้มือช่วยประคอง ยกสะโพกขึ้นมาสายตามองขึ้นไปด้านบนคางไม่กดลงหน้าอกอยู่ในท่านี้สักครู่หายใจเข้าลึกออกยาว และค่อยๆวางลงช้าๆค่ะ วางอกบนหลังและก้นลงและคลายออกค่ะ เมื่อพร้อมเราทำกลับเข้าใหม่นะคะ ม้วนก้นวางหลังให้แนบ ยกสะโพกขึ้น หลังกลางและยกอกขึ้น สามารถใช้มือประคองยกก้นขึ้นได้ค่ะ สายตามองขึ้นไปด้านบน หายใจเข้าลึกออกยาวๆ โอเค แล้วค่อยๆคลายออกค่ะ วางช้าๆเหมือนเรียงกระดูกสันหลังวางลงบนแมทค่ะ ให้แนบแล้วคลายออก ทำซ้ำอีกสัก3รอบค่ะ ม้วนก้นหายใจออก แล้วยกก้นขึ้น ช้าๆ เหมือนยกกระดูกขึ้นทีละข้อทีละข้อ สายตามองขึ้นไปด้านบนใช้มือประคองยกก้นสูง เข่าไม่เปิดกว้างออกจากกัน และค่อยๆคลายออกค่ะ วางกระดูกลงทีละข้อทีละข้อจนรู้สึกว่าหลังแนบแมทแล้วคลายออกให้มีโค้งที่หลังนิดนึงค่ะ เราจะทำกันครั้งสุดท้าย ม้วนก้นในลมหายใจออกยกสะโพกขึ้น หลังอกเชยคางขึ้นไปด้านบน และใช้มือประคองยกสะโพกสูงขึ้น วางมือลงค่ะ และค่อยๆเรียงหลังบน หลังกลาง หลังล่าง และสะโพกลงมาและคลายออกค่ะ ในท่าต่อไปเราจะยกเข่าขึ้นมานะคะ ให้ตั้งฉาก 90 องศาลักษณะนี้ แล้วพอยเท้าเหยียดออกไปค่ะ พยายามสูบหน้าท้องไว้ แล้ว ลดเท้าค่ะ แตะที่แมทเบาๆ แล้วยกขึ้นมาแค่พอตั้งฉาก 90 องศา แล้วแตะลงไปเบาๆค่ะ พยายามดึงหน้าท้องไว้ตลอดค่ะ ดึงสะดือเข้าหากระดูกสันหลังด้านล่าง แล้วแตะลงไปเบาๆ โดยที่ไม่พับเข่าค่ะ ดึงกลับขึ้นมา แล้วแท็บ อัพขึ้น แล้วแท็บลง ทำซ้ำนะคะ ข้างละ 10 ครั้ง ขึ้นลง แล้วอัพขึ้น แท็บลง และขึ้น ครั้งสุดท้ายค่ะ แตะลง และอัพขึ้น แล้วเปลี่ยนข้างค่ะ วางเท้าลงนะคะ เช็คหลังให้เรียบร้อยว่าเรารู้สึกว่าวางหลังได้สบายๆนะคะ แล้วม้วนก้นขึ้นใหม่ค่ะ ลอยส้นเท้าขึ้นมา แล้วยกขึ้นมาให้ขนานประมาณ 90 องศาค่ะ แล้วค่อยๆแตะ นิ้วลงไปที่แมทเบาๆค่ะ สูงหน้าท้องเอาไว้ ยกขึ้นมาให้เป็น 90 องศา แล้วแตะลงไปเบาๆ ยกขึ้น แล้วผ่อนลง พยายามรักษาองศาของเข่าไว้นะคะ แล้วก็แทบลงเบาๆ เวลายกขึ้นค่ะ ไม่ยกเข่าขึ้นมาใกล้หน้าอกนะ แตะลง เช่นเดียวกันค่ะ ทำข้างละ 10 ครั้ง เราเหลืออีก 3 ครั้งนะคะ แตะลง 3 และ 2 ครั้งสุดท้ายค่ะ และ 1 แตะลงเบาและวางเท้าลงค่ะ ในท่าถัดไปเราจะเหยียดขาออกยาวนะคะ เหยียดไปด้านหน้าแล้วกระดกเท้าขึ้นมาค่ะ ส่งเท้าสูงขึ้นไปด้านบนค่ะ กระดกปลายเท้าเข้าหาตัวแล้วลดขาลงวาง ค่อยๆเหยียดยืดออกไปสไลด์ไปตามพื้นหายใจเข้ายกเท้าขาขึ้นมาค่ะ แล้ววางลงไปช้าๆ ค่อยๆสไลด์เหยียดออกโดยกระดกเท้าขึ้นนะคะ หายใจเข้ายกขึ้นมาค่ะ แล้ววางลงไป ทำซ้ำอาจจะข้างละ 5 ครั้งถึง 10 ครั้งนะคะ เหยียดยาวออก หายใจเข้าขึ้น หายใจออกวางลง ค่อยๆส่งขาไปยาวๆ แล้วส่งสูงขึ้นด้านบน งอเข่ากลับมาค่ะ ครั้งสุดท้ายเหยียดออกไปยาวๆ ให้รู้สึกว่าขาลากกับพื้นเลย หายใจเข้าขึ้น แล้วลดกลับลงมาวางให้ขนานกัน เราจะเปลี่ยนข้างนะคะ ส่งขาอีกข้างหนึ่งไปเหยียดให้รู้สึกว่าขา ขนานกับพื้น แล้วกระดกเท้ายกสูงขึ้นไปด้านบนงอเข่ากลับลงมาตรงวางที่แมทเหยียดขาออกไปยาวๆ แล้วหายใจเข้าส่งสูงเหยียดขาตรงไว้ ลดเท้าลงมาค่ะ สไลด์เท้าเหยียดออกไปกระดกปลายเท้าให้ขาแนบกับแมท แล้วหายใจเข้ายกขากลับขึ้นมาค่ะ วางลงไปเบาๆ ค่อยๆสไลด์ออก ไม่ต้องรีบทำนะคะ ให้ทำช้าๆ แล้วรับรู้ความรู้สึก ที่เราใช้กล้ามเนื้อ หน้าท้อง ต้นขา และการยืดเหยียดขาออกไป หายใจเข้าขึ้นค่ะ ลดลง ขออีก2ครั้งสุดท้าย ค่อยๆสไลด์ยืดเหยียดออกไป หายใจเข้าขึ้น และวางลง ครั้งสุดท้ายค่ะ เหยียดออก ยกขึ้นสูง และวางลง คราวนี้ค่ะ เราจะม้วนก้นเก็บหลังไว้นะคะ ยกขาทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะ เท้าประกบกัน แล้วงอเข่าเปิดออก เข่าไปทางด้านข้าง เหยียดขาออกไปเฉียงๆเท่าที่ไหวค่ะ ถ้าไม่ไหวสามารถยกส่งสูงได้นะคะ แต่ถ้าไหวให้ลดองศามาเรื่อยๆค่ะ แล้วแบะขาออกนะคะ เท้ายังประกบกันอยู่ ยืดเหยียดออกไปค่ะ แล้วงอกลับเข้ามา ส่งยาวออกไป และเก็บกลับเข้ามาเปิดขาออก แล้วยืดขาออกไปตรงๆ ทำซ้ำนะคะ อาจจะ 5 ครั้งถึง 7 ครั้งก็ได้ งอกลับเข้ามาค่ะ อีก 2 ครั้งสุดท้ายค่ะ ยืดเหยียดออกไป แล้วงอกลับเข้ามา ครั้งสุดท้ายค่ะ ยืดเหยียดออก และงอกลับเข้ามา โอเค เราเก็บขากลับมานะคะ คราวนี้เราพลิกกลับมาอยู่ในท่าตะแคงค่ะ นอนตะแคงนะคะ อาจจะใช้มือเท้าในลักษณะนี้หรือเหยียดแขนยาวออกไปก็ได้ค่ะ ตั้งขาขึ้นมาข้างหน้านะคะ ให้ขนานกัน และยกขาขึ้นค่ะ ความกว้างแค่พอขนานกันเท่านั้นค่ะ กว้างแค่พอสะโพกแล้วปิดกลับมา ยกขึ้นเบาๆค่ะ ให้เหมือนเป็นเท่ากับ แล้วปิดกลับมา ยกขึ้น แล้วกลับลงเบาๆค่ะ อีก 5 ครั้งง่ายๆเลยค่ะ รักษาระดับทั้งหน้าขาทั้งสองข้างนะคะ ให้เท่ากันไว้ ขึ้นและลง อีก 3 ครั้งค่ะ 3 ขึ้น 2 ครั้งสุดท้ายค่ะ ขึ้น และ 1 โอเค กลับมาตรงกลางคราวนี้นะคะ ยกให้ขาหน้าแข้งทั้งสองข้างขนานกันไว้ แล้วจินตนาการเหมือนเราใช้หัวเข่าค่ะ วาดวงกลมเล็กๆ ช้าๆ เบาๆค่ะ แค่ 5 ครั้งพอ ทำแค่พอเบาๆ เท่านั้นนะคะ อีก 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ แล้วกลับมาอยู่ในท่าที่ขนานกันไว้ค่ะ เราหมุนกลับค่ะ ไปอีกด้านหนึ่งช้าและเบาค่ะ คล้ายๆเหมือนเอาหัวเข่าวาดวงกลมเล็กๆ 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ โอเค เก็บขากลับมาค่ะ เราจะเปลี่ยนข้างกัน ดันตัวกลับขึ้นมานะคะ แล้วสลับกัน นอนตะแคงอีกด้านหนึ่งค่ะ สามารถเลือก option นะคะ ว่าจะนอนราบไปกับพื้นก็ได้ หรือสามารถยันเท้าแขนมา จัดขานะคะ ให้ขาทั้งสองข้างขนานกับ mat ค่ะ แล้วก็วางหน้าแข้งทั้งสองข้างให้เป็นเท่ากัน แล้วยกขาขึ้นมาค่ะ ความกว้างพอเท่ากับสะโพกเท่านั้น ลดลงค่ะ แล้วยกขึ้น และลดลง ยกขึ้น แค่พอขนาน ยกขึ้นเบาๆ และลดลงเบาๆค่ะ control ไว้ อีก 5 ครั้งง่ายๆค่ะ 5 4 3 2 ครั้งสุดท้ายค่ะ และ 1 ให้ค้างไว้นะคะ หลังจากนั้นนะ เราจะใช้หัวเข่าค่ะ วาดเป็นวงกลมเล็กๆ เบาๆ ช้าๆ ช้ามากๆ ย่องๆเลยค่ะ อีก 3 2 และ 1 ค่ะ แล้วกลับมาขนานกันแล้วหมุนกลับช้าและเบา อีก 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ เก็บขากลับมาค่ะ ค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมา เราจะกลับมาอยู่ในท่าคลานกันนะคะ ด้วยการวางมือกลางห้างยกออกกว้างๆค่ะ หัวไหล่ตรงกับข้อมือ สะโพกตรงกับหัวเข่านะคะ เมื่อพร้อมให้ส่งขาขวาไปด้านหลังเหยียดไปยาวๆค่ะ แล้วมือซ้าย ยื่นออกมาด้านหน้านะคะ แล้วหายใจเข้ายกขึ้นค่ะ ให้ทั้งสองข้างค่ะ แขนและขาขนานกับพื้น แตะลงเบาๆในลมหายใจออก หายใจเข้ายกขึ้นค่ะ สายตาอาจจะมองตามมือก็ได้ โฟกัสที่แกนกลางลำตัว แตะลงเบาๆค่ะ หายใจเข้ายกขึ้น แขนและขาแค่พอขนานกับพื้นเท่านั้น หายใจออกลดลง อาจจะทำซ้ำนะคะ 5-7 รอบ แตะลงอีก 2 ครั้งสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าขึ้น ยกตัวขึ้น แกนกลางลำตัวขึ้น หายใจออกลดลงค่ะ เก็บมือกลับมาค่ะ กลับมาอยู่ในท่าคลานสลับข้างนะคะ ส่งขาซ้ายไปด้านหลัง แล้วส่งมือขวามาด้านหน้าค่ะ ยืดตัวขึ้น ยกท้องขึ้น เมื่อพร้อมค่ะ ยกแขนและขาขึ้นขนานกับพื้น แล้วแตะลงเบาๆค่ะ ส่งขึ้นสูง เหยียดยืดออก แล้วแตะลงเบาๆ ส่งขึ้นสูงค่ะ เหมือนโกยหน้าท้องขึ้นมาด้วย แล้ววางลงเบาๆค่ะ อีก 3 ครั้งสุดท้ายค่ะ อัพขึ้น แล้วลง อีก 2 วางลงเบา ครั้งสุดท้ายค่ะ ยืดเหยียดออกยกท้องขึ้น แล้ววางลงค่ะ เก็บมือกลับมาค่ะ เก็บเข่ากลับมาอยู่ในท่าคลาน คราวนี้นะคะ เราจะตั้งเท้าด้านหลังค่ะ เมื่อพร้อมในลมหายใจออกให้สูบท้องขึ้นค่ะ ลอยเข่าขึ้นมา ขนานกับพื้นค่ะ อยู่ในท่าสักครู่ หายใจเข้าลึกออกยาว ดึงหน้าท้องไว้ แล้วค่อยๆคลายออกค่ะ พักก่อน และทำซ้ำค่ะ ตั้งส้นเท้า ในลมหายใจออกลอยเข่าขึ้นมาให้หน้าแข้งขนานกับพื้นดึงหน้าท้องเข้าไป อาจจะทำซ้ำนะคะ 3-5 รอบค่ะ แล้วค่อยๆวางลง วางเข่า ครั้งสุดท้ายค่ะ ตั้งส้นเท้า แล้ว ลอยเข่าขึ้นมา ดึงหน้าท้องกลับขึ้นไป อยู่ในท่าหายใจให้ได้ เข้าลึกออกยาว 3 2 และ 1 ค่อยๆวางลงค่ะ วางหน้าเท้าลง ก็เป็นโยคะสำหรับแม่หลังคลอดนะคะ ที่เป็นการกระชับสัดส่วนให้คุณแม่กลับมามีหุ่นที่สวยและเฟิร์มเหมือนเดิมค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ